โอเค นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเช็คไลฟ์สักครู่นะฮะ <coughs> นะครับก็วันนี้เดี๋ยวมา ดูกันนะครับว่าตลาดรวมตอนนี้เป็นอย่างไรต้องบอกว่ามีสินทรัพย์ที่ น่าสนใจนะครับ มากๆเลยต้องบอกว่าเป็นโอกาส ในรอบ หลายปีนะครับ หลายปีเลยนะใครที่จับเทรนด์ได้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าอาจจะเปลี่ยนชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะ ต้องบอกว่าเมื่อคืนวันศุกร์นะครับพฤหัสศุกร์เนี่ย commodity นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของ ทองคำกับ แร่เงินนะครับในโลกของเราเนี่ยขึ้นแรงมากๆ ต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ย ไม่จบนะฮะใครที่บอกว่าเงินเฟ้อจบเนี่ยดูทีท่าแล้วน่าจะ ยากนะครับโดยเฉพาะในพวกกลุ่ม commodity นะครับอันเดียวพาไปดูนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยก็ต้อง เทรดกับเพื่อนๆเนาะในช่วงกลางคืนในฝั่งของ ทองคำนะครับ อย่างที่โพสต์ไปในเพจนะครับก็ ช่วงนี้ก็ มี future ด้วยนะฮะใครที่เทรด future กับผมอยู่เนี่ยก็น่าจะ รู้อยู่แล้วนะครับคือตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเราก็จะมี set 50นะฮะ S50M อยู่นะช่วงนี้เราเล่นซีรีส์นี้อยู่นะครับกับ ในเรื่องของ Gold Future นะครับ ต้องบอกว่าใครที่เทรด TFEX เนี่ย สนใจ นะครับจะมาเทรดด้วยกันนะครับก็ เข้าตัว แอดไลน์แอดได้เลยนะครับตรงที่ผมลงไว้ให้ในก่อนที่จะเริ่มรายการเนาะ นะครับก็เป็นบริการฟรีเนาะเปิดพอร์ตนะครับกับทางโบรกที่เป็น partner กับทาง labhoon นะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ย ต้องบอกว่ารวยกันเลยยกห้องนะครับ ก็คือเราลองกันมาตั้งแต่ ช่วงอันนี้พูดถึง Gold Future นะครับประมาณ 2,400 นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับตั้งแต่ก่อนเปิดอันนี้คือเปิด 1 ทุ่มเนาะ ใครที่เทรดจะรู้ว่ามันจะมีช่วง period ของตลาดปิดเนาะ off hour นะครับก็ปิด 5 โมงนะ 4 โมง 55นะครับจนถึงประมาณเปิด 1 ทุ่ม นะครับก็ 6 โมง 45นั่นแหละนะครับก็คือเปิดมาแล้วก็วิ่งไปเลย นะครับทะลุ target ด้วยนะมองไปที่ประมาณ 25 จุด นะครับ25 26 จุดก็ต้องบอกว่ายังไปต่อนะครับสำหรับทองคำนะครับ ก็อย่างที่ลงไปให้ใน Facebook แล้วนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณมาทางเราก็ยินดีมากๆนะครับในฝั่งของ future อ่ะ อันนี้แตะเล็กน้อยนะสำหรับใครที่ ชอบ trading นะครับอ่ะเราไปลุยในฝั่งของ ตลาดหุ้นไทยก่อนเลยนะว่าสัปดาห์หน้านะครับมีมุมมองประมาณไหน นะครับอ่ะเราเริ่มจากภาพที่ใหญ่ที่สุดนะครับไม่ใหญ่ที่สุดสิ <laughs> ใหญ่สุดต้องกราฟปีใช่ไหม นะครับต้องบอกว่ากราฟปีเนี่ย ก็ยังดูแบบย่อเนาะแต่ย่อในขาขึ้นนะครับแหมดูภาพปีเลยมันจะนานเกินแท่งละปี นะฮะ นานเกินนะครับแล้วก็ กราฟ6เดือนก็มีลุ้นนะ ครับแถวประมาณ 1,200 1,300 นะครับยังพักตัวไม่เสร็จ นะครับแต่พักตัวในขาขึ้นนะในภาพใหญ่ของตลาดหุ้นไทย นะครับในฝั่งของ quarter นะครับ ก็หลุดแนวรับไปแล้วนะฮะก็อ่อนแรงนะครับก็ลุ้นที่จะมีหวังว่านะครับหวังว่าเทรนด์นี้จะไม่เสียอันนี้ในภาพของ quarter นะครับก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับรอบหนึ่งเนี่ย 2,500 นะครับจนถึงทุกวันนี้นี่ก็ประมาณ 2024 ก็10 กว่าปีนะครับในการลงทุนก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะฮะอ่ะดูภาพ monthly หน่อยนะครับเอาภาพที่แบบ เล็กลงมานิดนึงนะครับ ภาพของกราฟเดือนเนี่ย ยังมองเป็น downtrend อยู่ นะครับก็คือ1แท่งเนี่ย1เดือนเนาะยังเป็น downtrend อยู่เราจะเห็นจากตัวเทรนของเราเนี่ยก็จะบ่งบอกชัดว่าจะเป็นสีแดงนะครับ ก็ลงมาถึงแนวรับที่ประมาณ 1,339 นะฮะ โอเค weekly นะครับเรามาดูภาพย่อยลงมาหลังจากที่เห็นภาพมันเนี่ย ก็คือยังลง นะครับ แต่ส่วนภาพที่เป็นระดับปีระดับ6เดือน3เดือนเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นก็คือแบบมันต้องไกลกว่านั้นนะเราคงไม่ได้ดูขนาดนั้นในการ trading ไปด้วยนะครับคู่กับหุ้นพื้นฐานเนาะ นะครับก็ weekly เนี่ยเป็นแค่ rebound นะครับดังนั้นเนี่ยตลาดยังลงไม่จบนะครับตลาดยังลงไม่จบ เราจะเล่นกันใน rebound ก่อนนะครับจนกว่าถ้าเขาแรงพอนะกรอบเนี่ยมันจะอยู่1339กับ1407นะครับถ้าเขาแรงพอรอบนี้เนี่ยเขาจะต้อง break trend line ขึ้นไป นะครับถ้าผ่านได้เนี่ยตรงนั้นน่ะใครที่ตกรถก็อาจจะรอให้เขาพักตัวก่อนสักนิดนึง นะครับ break out ขึ้นไปแล้วย่อลงมา แล้วมาต่อ นะครับในช่วงครึ่งปีหลัง ก็อาจจะเห็น 1,500 ได้แต่ก็ไม่ง่าย นะครับต้องบอกว่ายังไม่ง่ายเพราะว่าการลงตรงนี้มันก็ยังไม่จบนะฮะดังนั้นถ้าจะเทรดจริงๆ อาจจะต้องดู daily ย่อยลงมาคืออาจจะไม่รู้ว่าหวังได้ไกลแค่ไหนเนาะแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าจีนเนี่ย ค่อนข้างมีสัญญาณที่ดีนะครับในการฟื้นตัวซึ่งมันก็ทำให้ sentiment ตลาดไทยเนี่ย เราตามจีนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราค้าขายกับจีนค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ Daily เนี่ยหลังจาก Overbought มา ช่วงวันที่ 19 เมษายนนะครับเนี่ย1339 พอดีเลยมีหลุดเป็น 1 วันด้วยนะแล้วเป็น oversold นะครับขออภัยเป็น oversold นะครับ super oversold เลยอะ แล้วดึงกลับขึ้นมาค่อนข้างเร็วอย่างนี้ก็ค่อนข้างดูดีใน pattern ของ Daily เนาะ ตรงนี้มันจะเหมือน sideway 3 4 แล้วลง 5 ขึ้นเป็น A B C นะครับก็เป็นไปได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเทรนมันแรงแค่ไหนแต่ pattern เนี้ยน่าสนใจ นะครับที่มันจะกลับขึ้นไป นะครับแบบนี้ เราย่อเราขึ้นต่อ เราอนุมานไว้แบบนี้ก่อน นะครับ ก็ยังถือว่าเทรดได้นะครับสำหรับคนที่เล่น TFEX นะครับเราจะดู SET 50เนาะ เราดูเป็นซีรีส์ M เป็นตัว continue ก็ได้ นะครับ ก็ชัดเจนเนาะ ผมดูที่ตีไว้ดีกว่าที่เราตีแผนในห้อง นะครับ คือมันไม่ค่อยมีแรงอ่ะแต่มันมาตอนท้ายตลาด นะครับ SET 50 บ้านเราเนี่ย มาตอน 4:40 จำได้เลยนะครับนี่อยู่หน้างานมาทั้งวัน นะฮะเราลองมาตรงแถว ราคานี้ การเล่น risk reward เนาะสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวใครที่อยากรู้อ่ะเพื่อนๆถามมาเยอะว่าเอ้ยไอตัว risk reward อ่ะมันตียังไงนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดเวิร์กช็อปอีกรอบแล้วกันนะครับน่าจะช่วงปลายเดือนนะครับช่วงนี้อาจจะติดหลายเรื่องต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ทุนเราอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเราจะมาที่ทุนเนาะเนี่ยบนแนวรับ ประมาณ851 852นะครับถึงไหม851.5 เนาะ ประมาณนี้ 851.6 นะครับก็ยังอยู่ในฝั่ง long นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เล่นต่ำกว่า week ลงไป นะครับต่ำกว่า day ลงไปดีกว่า เนาะต่ำกว่า day ลงไปดีกว่า day ได้ถ้าใน future เริ่มมาแล้ว นะครับ ก็ เล่นเป็นหน้า L นะครับตลาดยังเล่นเป็นหน้า L อยู่นะครับยังเป็น long อยู่เนี่ย ถ้าเราหวังได้11จุดก็มีโอกาสนะครับ เสียก็ประมาณ3จุดกว่า 3.7 จุดนะครับถ้าเราได้ประมาณ11จุดก็ถือว่า ค่อนข้างคุ้มค่านะครับที่เราเข้า L ไปนะครับแล้วก็ยังกำไรอยู่แต่ว่ายังไม่เยอะ นะครับตอนนี้มันบวกอยู่ 2.7 จุดซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจเนาะแต่ถ้าเขา break high ตรงนี้ได้นะครับก่อนหน้าตรงนี้ ตลาดก็จะทะลุขึ้นไปเลยนะครับ มีโอกาสที่จะไป 860 นู่นนี่นั่นได้หมดนะครับเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างดูดีกับตลาดหุ้นนะครับตั้งแต่ day ลงไปอ่ะเล่นได้ ในฝั่ง long นะครับ แต่ฝั่ง week เนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่า rebound เห็นไหม มันก็บังเอิญนะเนี่ยว่ามันชนแนวต้านพอดีเลยนะครับที่ 863 นะครับ ก็ หวังว่าจะแรงพอที่จะเปลี่ยนเทรนด์ของตลาดเนาะ อันนี้คร่าวๆนะครับในฝั่งของ set นะครับก็คือเล่นขึ้นไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะไกลไม่ไกลแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ 1407 นะครับลุ้นผ่านให้ได้สำหรับ set ผ่านได้เนี่ยมีโอกาสไปถึง 1,500 นะครับ ซึ่งสถานการณ์ก็ไม่ได้ปกติเท่าไหร่ นะครับ สงครามก็ไม่ได้จบนะฮะที่บอกว่าจะจบเนี่ยไม่จบอยู่แล้วนะครับ ก็ เราก็จะเห็นว่า รัสเซียก็บุกยูเครนต่อเนื่องเนาะอเมริกาก็เพิ่งผ่านงบประมาณไป 60,000 ล้านเหรียญ นะครับให้กับทางยูเครนนะครับในการหวดกันต่อ นะครับ แล้วสงครามมันจะจบยังไงนะครับ ก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะครับ เหมือนพักรบมากกว่า นะครับ มันจะมีช่วงแบบรบแล้วพักแล้วก็ซัดกันต่อนะครับ ในฝั่งของตะวันออกกลางนะครับ ก็ ไม่น่าจบนะครับ เพราะว่าจำได้ว่าคืนที่เขาทุบทองลงมาเนี่ย นะครับ ก่อนที่จะขึ้นรอบเนี้ย ตรงนี้เขาทุบลงมาตรงเนี้ย ก็ประมาณว่าออกข่าวว่าฮามาสเนี่ยโอ้โหแบบอยากเจรจาแล้ว นะครับ แต่ว่าสุดท้ายอิสราเอลก็บอกไม่นะครับ ก็ เขาเรียกว่าปูพรมต่อเนื่องเนาะก็เหตุผลของทั้งสองฝั่งก็อ่ะแล้วแต่ว่ากันไป แต่ว่า จะพูดในมุมว่าสงครามมันไม่น่าจบ นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าที่ได้เยอะจริงๆก็คือ Gold Future นะครับ มันขึ้นเยอะมากๆ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็เนี่ย เต็มๆเนาะอ่ะอัปเดตทองกันนิดนึง นะครับ ใครที่เล่นทองคำแท่งนะครับ ก็ต้องบอกว่า ยังเป็น uptrend อ่ะอันนี้ผมใช้ log scale ก่อนนะครับ ทองคำแท่งเนี่ยยังเป็น uptrend นะครับ ยังเป็น uptrend อยู่ ก็ทะลุไปแล้ว นะครับ all time high นะครับใน quarter นี้ในเดือนนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ ทอง all time high ไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ เทรดทองนะครับ ใครที่ถือมายาวๆเนี่ย ก็ชิลนะครับ ยังชิลเป้าหมายก็ ประมาณ 3,000 ถึง 3,600 นะครับ ทองคำก็ยังยืนรออยู่แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ ดูแล้วเงินเฟ้อไม่จบง่ายนะครับ ไม่จบง่าย ซึ่งถ้าเงินเฟ้อมันลงไม่ถึง 2% ตามที่เฟดคาดแล้วเขาลดดอกเบี้ยเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าทองคำเนี่ยกระฉูด นะครับ เพราะว่า มันก็บ่งบอกแล้วว่าเฟด ต้องเลือกเศรษฐกิจก่อน นะครับ คือทนไม่ไหวนะครับ อันนี้สินทรัพย์ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ได้ประโยชน์ นะครับคือเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะยังไม่ถึงจุดด้วย นะครับเงินเฟ้อก็ยังทำไม่ได้ตามที่มองนะครับแต่ว่าจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจหรือประคองเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับ พวก สินทรัพย์โภคภัณฑ์นะครับบางคนก็บอกเอ้ยเศรษฐกิจโลกฟื้นนะครับไปดู copper สินะครับเนี่ย commodity มาทั้งโลกนะครับก็วิ่งหมดเลย นะครับ แร่ทองแดงก็ขึ้นเนาะ นะฮะก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจมากๆในฝั่งของ commo นะครับเนี่ยใครมีเงินก็เก็บเงินนะครับแลกเงินใครมีทองก็เก็บทองนะครับต้องบอกว่าเสียดายมากที่ตลาดไทยไม่มีแร่เงินให้เราเล่นเนาะ นะครับตลาดเราค่อนข้างเล็กมีแต่อุตสาหกรรมนะครับต้องบอกว่าเมืองนอกเนี่ยโห แร่เงินนี่รวยกระฉูดนะครับแต่ว่าเรามี future นะ volume ก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บทองแทน นะครับในฝั่งของ dollar index นะครับ ส่วนตัวไม่มองว่าดอลลาร์จะเจ๊ง แบบลงไปแรงๆก็คืออาจจะย่อแล้วแต่แนวโน้มของดอลลาร์ยังแข็งค่า นะครับ ซึ่งมันก็จะดีกับคนที่เล่นทองคำด้วยเพราะว่า หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า Gold Future บ้านเราเทรดกันเป็น ทองคำ 96.5 นะครับก็คือมีเงินบาทเข้ามาเกี่ยว ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถือทองคำแท่งอยู่เนี่ยจะได้ประโยชน์2เด้งนะครับถ้าเดี๋ยวดอลลาร์มันแข็งขึ้นมาเนี่ย เงินบาทก็จะอ่อนนะครับหลังจากพักตรงนี้เสร็จเงินบาทก็จะอ่อน แล้วถ้าบวกกับทองคำโลกขึ้นด้วยเนี่ย เรียกได้ว่า2เด้งนะครับคือตอนนี้ทองโลกขึ้นแต่เรารู้สึกว่าทองคำไทยไม่ขึ้น เพราะว่าเงินบาทเราอ่ะมันแข็งเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับจริงๆตรงเนี้ยใครที่รอดักซื้อทองอ่ะ ควรนะเพราะว่ามันเหมือนเงินเราแข็งอ่ะเราไปซื้อ commodity เราไปซื้อ asset เก็บไว้ตอนเงินเราแข็งแล้วรอเงินเราอ่อน นะครับเมื่อเทียบกับ asset นั้นเนาะ ก็เรียกได้ว่า2เด้งนะครับ ก็เหมือนอย่างที่ทราบกันนะครับ commodity ก็ มาเยอะเลยนะครับ แต่สินค้าเกษตร มาไหมอ่ะ สินค้าเกษตร ก็เริ่มมานะ ข้าวสาลีก็มาอีกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่กลับตัวแหละยังลงอยู่ถั่วเหลืองก็เริ่มยืนนะครับ rebound ข้าวโพด แต่พวก commo ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ เหมือนแบบ มันเทรนมันไม่ได้อะมันจะได้พวกเขาเรียกว่า metal อะนะครับพวกแบบโลหะอะไรอย่างเงี้ยที่มันขึ้นนะครับก็อย่าไปซื้อผิดจุดแล้วกันอย่าง น้ำมันเขาก็ว่าจะมาก็อาจจะมาน้ำมันเนี่ยยังดูมาอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าใครตามข่าวจะรู้ว่า OPEC อ่ะก็ยัง ลดเพดานการผลิต ไม่เสร็จนะครับตามที่เขาคุยกันนะครับยังลดเพดานการผลิตไม่เสร็จ เนาะ คือมันก็โอเคนะครับยางพารายังมาต่อนะครับโอ้ยางพารายังไม่จบ ใครที่มีหุ้นยางพาราก็ยัง ถือว่าชิลได้นะครับยังคือแบบอย่างเงี้ยโอ้มามันแรงอยู่แล้ว นะครับงบมามันแรงอยู่แล้ว นะครับมาไหม STA ก็เริ่มมาโอ้นี่เพิ่งต้นรอบนะเนี่ย นะครับ นะครับ STA ก็ วันศุกร์ปิดดีนะครับใครที่หาหุ้นอยู่ก็ลองดูแล้วกัน นะครับมีเนอร์ เนี่ยเนอร์ก็เริ่มฟื้นมาแล้วลงมาแนวรับด้วยนะครับ อันนี้น่าจะปันผลนะ ที่แก็บอย่างเงี้ย นะครับทีรับโอ้ทีรับไม่ค่อยอ่ะนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ น้ำตาลลงแล้วอันนี้ดียังไงนะครับก็ พวกธุรกิจเครื่องดื่มนะครับที่โดนพวก เกี่ยวกับเครื่องความหวานต้นทุนเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ย ก็จะได้ประโยชน์นะครับแสดงว่า ตรงแถบ ของเราอ่ะที่เป็นแกนกลางที่ปลูกอ้อยเยอะๆเนาะมันก็จะเป็นภูมิภาคที่อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมครับก็จะมีบราซิลบ้านเรา อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง ถ้าสินค้าเกษตรลงอ่ะนะครับก็ดีคือต้นทุนมันจะลดลง นะครับ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นภาพนั้นนะครับเพราะโดนร้อนมาหลายปีแหละนะครับ ราคายางอันนี้ถ่านหินนะครับถ่านหินไม่ได้กลับมานะครับถ่านหินไม่ได้กลับมา ซึ่ง ถามว่าคอมโมมาทุกตัวไหมไม่ใช่ นะครับคอมโมมาแต่พวก metal นะครับก็จะเป็น copper silver gold นะครับแต่อีกตัวที่ขึ้นมาแรงๆที่เพิ่งเห็นเลยก็คือ ราคาแก๊สนะครับ natural gas เริ่มกลับขึ้นมาอีกแล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ก็จะ มัน ไม่เป็นไร น่าจะเป็นตัวนี้ นะครับซึ่งถ้าตัวนี้มันขึ้นอ่ะง่ายๆเลยก็คือบ้านปูก็จะได้ประโยชน์แต่ว่า ส่วนตัวก็ บ้านปูก็จะมี concern อยู่2เรื่องนะครับในเรื่องของถ่านหิน แล้วก็ในเรื่องของจำนวนหุ้นที่ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าบ้านปูมีการเพิ่มทุนอยู่เนืองๆนะครับดังนั้นก็จะเป็นอะไรที่ต้องระวังนะครับถึงแก๊สจะเป็นประมาณสัก 30-40% แล้วก็ อาจจะไม่ได้แบกราคาหุ้นขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องดูปัจจัยอื่นด้วยนะครับ ตัวเหล็กก็ยังไม่มานะครับน้ำมันปาล์มก็ทรงๆนะแต่เริ่มมานะครับน้ำมันปาล์มเริ่มมา แต่ยังไม่พุ่งนะถ้าเบรกเมื่อไหร่ก็ เนี่ยใครตามราคาปาล์มก็ถ้าจะ confirm ก็เนี่ย4353นะครับ palm oil future นะครับซึ่งถ้ามันทะลุขึ้นมาเนี่ย ก็ไปต่อนะครับราคาปาล์มก็พุ่งหุ้นปาล์มก็เล่นนะครับ ควรจะรอนะไม่ต้องรีบจั่วนะครับจั่วเกิดมันร่วงมาก็ ผิดหน้าอีก นะครับ Cotton ยังลงอยู่นะครับ เนี่ย copper ขึ้นค่อนข้างแรงเนาะอันนี้มันก็จะเป็นความเชื่อแหละบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยถ้า copper มาเศรษฐกิจฟื้นจีนใช้เยอะนะครับผลิตพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับหุ้น2ตัวในไทยที่เรา กันบ้านกันไปก็จะมี IT เนาะ เนี่ย IT ก็มาจริงๆนะครับกับตัว คอมเซเว่น ใช่ไหม ก็อุปกรณ์ IT จะลุ้นหรือเปล่าแต่คอมเซเว่นนี่แบบ โงหัวไม่ขึ้นเลยอะนะครับยังไม่ใช่เวลาด้วย นะครับคอมเซเว่นนี่ โอ้โหเหนื่อยนะครับดูแล้วก็ รอได้อะนะครับ ยังรอได้นะครับเดี๋ยวผมปิดแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะงง ก็ คอมเซเว่นก็ไม่ต้องรีบอะไรนะครับก็ยังหลุดต่อเนื่องเนี่ย new low ไปแล้วก็มีโอกาสลงต่อนะครับ ก็รอไปนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ จะมี IT ที่มาซะมากกว่าคอมเซเว่นเหมือนมีธุรกิจค่อนข้างแบบหลากหลายเนาะ นะครับ โอเค อันนี้ค่าระวางเรือนะ Baltic Dry Index นะครับ ก็เป็นขาขึ้นแหละ นะครับ ก็เป็นขาขึ้นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มี เทรนอะไรที่ รุนแรงนะครับมากนักนะแต่เรือรอบนี้ก็กำไรออกมาค่อนข้างดีเนาะเห็นถามกัน PSL อะไรพวกเนี้ย งบ Q1 ออกมาดีใช่ไหมโอ้ราคาหุ้นนี่กระฉูดเลยนะครับ กระฉูดจริงๆนะฮะราคาหุ้น PSL นี่ rebound ใน weekly นะเล่น daily ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ตกรถเราเล่นภาพเป็นคนที่เล่นภาพใหญ่อะ รอได้นะมันต้องมีเทรนอะเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นมันก็ต้องย่อนะครับมันจะย่อก่อนมันจะไม่ใช่แบบโอ้โหแบบ วินาศสันตโลแบบไม้เดียวแบบที่ชอบไล่กันแล้วโดนเนี่ยแบบอุ้ยกลัวตกรถขึ้นเลยละกันเนี่ยพอขึ้นเสร็จลง อ่ะตอนนี้ลังเลก่อนสักพักย่อเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย นะครับกลัวตกรถนะครับรีบซื้อพอซื้อเสร็จ ก็ตอนแรกจะถือนานแหละ นะครับไปเตรียมข้อมูลมาหมดแล้วถึงเวลามันโรยนะครับทนไม่ได้เล่นสั้นครับก็เหมือนกังวลน่ะนะครับ สักพักก็ cut loss นะครับ cut เสร็จมันก็ไม่ไปสักพักนึงอ่ะก็คงคิดถูกอะไรอย่างเงี้ย นะครับเริ่มไม่อยู่กับข้อมูลกับกราฟแล้ว พอมันไปจริงคราวนี้ไม่เล่นนะครับกลัวโดนหลอกอีกคราวนี้ก็พุ่งยาวเลยนะฮะ ก็ดูข้อมูลหลายๆทางนะครับก็คือเล่น rebound ไปก่อนนะครับเรือ ตกรถแล้วก็ ช่างมันนะครับเดี๋ยวมันก็ลงมานะฮะ นะครับที่เจ๊งที่โตเจ็บกันหนักๆก็คือ ไล่เพลินนะครับไล่เพลินนะครับ โอเคอ่ะคอมโมก็ประมาณนี้นะครับในฝั่งของ พวก metal นะอันนี้น่าสนใจนะครับทองคำยังน่าสนใจอยู่ นะครับ ตัว bond yield นะครับ10 ปีของอเมริกา ก็ออกข้างๆเนาะ ออกข้างๆแต่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ bond yield ในภาพ week ยังไม่เป็นขาลงนะครับ ยังไม่เป็นขาลงนะครับเฟดจะลดได้จริงหรือเปล่านะครับรอดูกันดีกว่า นะว่าเฟดจะลดได้หรือเปล่านะฮะ ที่บอกจะลงจะลงกันมาแล้วตลาดดีดาเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะครับเริ่มไม่มั่นใจแล้ว นะครับ รอดูกันต่อครับ โอเค ในฝั่งของ ตลาด ทั่วโลกนะครับ น้ำมันนี่นิดนึงนะครับใครฟังอยู่ก็ใครสนใจพวกปตท. EP หรือพวกGC เนี่ยก็น่าดูนะครับเพราะว่า เราพูดถึง EP ก่อนละกันในเมื่อกี้เราเห็น natural gas ขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ในฝั่งของน้ำมันดิบเนี่ยก็ขึ้นแสดงว่า ตัวปตท.ขุดเจาะผลิตเนี่ยปตท.สผ.เนี่ย ได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์นะครับก็ ไป จับตาดูแล้วกันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยแนวรับแล้วคือแพ้ตรงนี้มันก็นิดเดียว นะครับถ้าได้ก็ได้เยอะเนี่ย ลงมารับอีกแล้ว นะครับลงมารับอีกแล้วนะฮะเฝ้าให้ดีนะครับมันลี่เนี่ยปตท.ยังไม่เลิกนะครับไซด์เวย์ นะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็น A B C D E ก็อีกแค่ขาสองขาก็รู้แล้วนะครับก็จะครบขา นะไม่ใช่วงไพ่นะครับอีกแค่ 1-2 จังหวะก็จะเฉลยแล้วประมาณนี้ นะครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเนี่ยถ้าเบรกเอารอบนี้ นะครับก็จะพอดีเลย นะฮะปตท.ก็จะมีเป้าหมายที่ค่อนข้าง ไกล นะครับถ้าน้ำมันมาปตท.มาในรอบนี้รอบ ก็จะเป็นรอบใหญ่ อีกครั้ง นะฮะจะเป็นรอบใหญ่ของปตท.อีกครั้ง นะครับอ่ะใครที่ชอบหุ้นตัวนี้ก็ ติดตามกันให้ดีๆแต่ว่าตัว GC เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจต้องฟื้น เนาะเนี่ยปิโตรเคมีนะครับเศรษฐกิจต้องฟื้นมันถึงจะ ได้ประโยชน์สูงสุด นะครับแต่มันก็เป็นสินค้าจำเป็นแหละ ถ้าราคาต้นทุนเขาถูกและราคาน้ำมันขึ้นนะครับสินค้าขายเขาแพงขึ้นเขาก็จะกำไรมากขึ้นก็จะเล่นด้วยเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเอาดูง่ายเลยปตท.สผ.ครับ จบ นะฮะS&P 500นะฮะเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยเขาไม่เลิกนะครับ คือไม่รู้อ่ะนะครับเขาจะแย่ไหมไม่รู้แต่คนอื่นแย่กว่าก็คือเขาดีกว่าใช่ไหมครับ คิดกันแบบง่ายๆอ่ะ นะครับ คือใครแย่ไม่รู้นะฮะแต่ถ้าเราแย่น้อยกว่าก็คือดีกว่าเขา นะครับนี่คือสิ่งที่อเมริกาเป็นแล้วก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเขาไม่ใช่เศรษฐกิจดีตัวธุรกิจหลักๆเขาอะดี นะครับเศรษฐกิจไม่รู้ดีไหมแต่ว่าธุรกิจใหญ่เขาดี นะครับธุรกิจใหญ่เขาเป็นตัวคุม Wall Street อยู่แล้ว นะฮะก็คือใครที่ไปกองทุนกับอาจารย์ลักษณ์ในฝั่งของเวียดนาม อเมริกานะครับตอนนี้เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยคือแบบ มาหมดอะนะครับมาหมดเลยนะครับกำไรปีนี้ค่อนข้างดีมาก นะครับเนี่ยอเมริกาก็ยังไปต่อนะครับ ตัวเกาหลีก็ยังขาขึ้นนะครับเวียดนามก็ขาขึ้นเนี่ย โอ้โหแบบ ขาขึ้นกระจายเนี่ย ขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับใครที่ อยู่ฝั่งเวียดนามกับกองทุนนะครับก็ น่าจะชิล นะครับน่าจะชิลนะครับเนี่ยดาวโจนส์ก็ไปต่อ นะฮะก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับไปต่อด้วย break all time high อีกแล้ว นี่ all time high แล้วนะครับ 40,000 ทะลุเรียบร้อยนะฮะเป้าไหน เอาใกล้สุดนะครับเอาใกล้สุด 42,000 45,000 นะครับก่อนเลยนะฮะคิดว่าไม่ยากนะครับอาจจะเห็น 50,000 ด้วยซ้ำ นะครับอ่ะรอดูกันต่อไป อ่ะ 42,000 45,000 เนี่ย เป็นโซนที่ยืนรออยู่แล้วนะครับ ฮ่องกงนะครับก็ดีมากๆตามจีนขึ้นมาแบบโอ้โหเต็มแท่งนะครับทรงนี้นี่ overbought ไปด้วยนะครับมี overbought ไปช่วงพฤศจิปีที่แล้วปี22โหนานไปนะครับอันนี้ภาพของ monthly นะครับ อ่ะ week นะครับโหนี่ rebound เหรอเนี่ย นะครับ daily เล่นอยู่นะฮะไม่เป็นไรใครตกรถเดี๋ยวก็มีย่อ นะครับใครที่ตกรถตรงโซนเบรก เปลี่ยนเทรนตรงเนี้ย 17,000 นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ย่อนะครับหุ้นยังไงก็มีย่อนะครับไม่มีหรอกขาเดียวแบบ ไม่ใช่ GameStop ใช่ไหม <laughs> ใครตามข่าวหรือเปล่า GameStop มันเอาอีกแล้วนะ ใครรู้ชื่อมันมั่ง เนี่ย GameStop GME เนี่ย <laughs> นี่ของจริงนะครับจะปั่นต้องแบบนี้นะครับสุดยอด นะฮะนี่หลักนี่กราฟ day นะครับ โอ้ นะครับสนุกมาก เขาเหมือนมันตลกอ่ะมันมีการเล่นงานพวก hedge fund เนาะ คือเมืองนอกอะครับใครที่รู้ว่า hedge fund มันทำงานยังไงก็คือว่าบริษัทส่วนใหญ่อ่ะ เขาจะชอบไปหาบริษัทที่จะเจ๊งเขา short มันเยอะๆนะครับแต่รอบเนี้ย คือมันโดนลากถ้า short มันแตกมันก็ต้อง cover ไง มันก็โดนล้างไง นะครับโดน call มันก็พุ่งอะไรเงี้ยมันก็มีคนสู้กันอยู่มันตลกอ่ะแต่ธุรกิจมัน ไม่ได้เติบโตแล้วนะครับ GameStop เนี่ยมันคือขายพวกเกมมือสองนะครับมัน ไม่ใช่ way แล้วล่ะนะครับขึ้นไป200 กว่าเปอร์เซ็นต์ภายในไม่กี่วันแล้วก็ร่วงมาที่เดิม นะฮะโหดมากนะครับอันนี้ขำๆนะ อินเดียนะครับ อินเดีย day นี่เริ่มออกข้างนะ เริ่มพักนะครับ แต่ weekly เขายังแบบ strong strong นะครับ ก็ใครลงทุนอินเดียไว้ก็ยัง chill อยู่นะฮะ เราลงทุนคงไม่ได้เล่นกราฟ day เท่าไหร่เนาะ นะครับสำหรับกองทุนเนี่ยย่อมาตั้งแต่ ตุลา23นะครับ เนี่ยถ้าเข้าแถวแท่งเขียวเนี่ย ก็ 14% ละ นะครับ 14% นะครับ ค่อนข้างดีมากๆตัวนี้ 196 วัน นะครับ ประมาณ 15% นี่ดัชนีนะครับ ยุโรปนะฮะ โอ้โห ยุโรปแย่แล้ว แต่กราฟหุ้นเขาไม่เลิกเลยนะครับ Euro Stoxx 600นะฮะ ก็ ไปต่อนะครับ ใครที่มีกองยุโรปก็ ยินดีด้วยนะครับ จีนตอนนี้ VI ไปเยอะ เนาะ นะครับ พี่ๆเก่งๆก็ไปเยอะนะครับพี่มี่นี่ชัดเจนเนาะ พี่มี่ก็ ลง Facebook เลยนะฮะ ต้องบอกว่าพี่มี่ก็ประกาศแล้วว่าจะไปลุยจีนนะครับ โอเค <laughs> นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไอดอลนะครับไอดอลนะฮะโอเค จีน week break แล้วเฮ้ย week 10 มาด้วย จีนนี่ week 10 มาด้วย ใครที่มีจีนตอนนี้ก็ถือว่า run ต่อเนื่องเลยนะครับเพิ่งเริ่มเองนะฮะ weekly ก็เล่นได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไร โอเคนะครับ ก็น่าจะ หมดแล้วนะครับ อัปเดตประจำสัปดาห์ ตอนแรกว่าจะพูดแต่ set นะ ขออภัย ไล่เยอะไปนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามาเจอเพื่อนๆเลยนะฮะ ก็ยังไงฝากไว้นะครับ ใครที่ อยากจะเจอกันในห้องเทรดเนาะ นะครับ คือในฝั่งlabhoon Plus เกี่ยวกับตัวหุ้นน่ะ ผมกับตาลักก็อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในฝั่งของ TFEX อันเนี้ย ผมก็รับหน้าที่เนาะนะครับในฝั่งของ Set 50 กับ Gold Future นะครับ ใครที่สนใจเนี่ย ก็กดเข้า Facebook เราได้เลยนะครับlabhoon นะครับ ก็สามารถ สแกน QR แล้วก็ ขอรายละเอียดการเปิดพอร์ตมาได้นะฮะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ